สวัสดีครับผมวันนี้จะมาถ่ายทำคลิปนะครับ ประวัติความเป็นมาของอำเภอเดชอุดมนะครับผม อำเภอเดชอุดมเดิมชื่อเมืองเดชอุดมนะครับมีเจ้าเมืองปกครองขึ้นต่อกรุงเทพมหานคร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ตั้งขึ้นในรัชกาลที่สาม เมื่อพ.ศ. สองพันสามร้อยแปดสิบแปด โดยหลวงทิเบตหลวงมหาไทย และหลวงอภัยกรมการเมืองศรีสะเกษ ร้องไม่สมัครใจจะทำราชการอยู่กับเมืองศรีสะเกษ สมัยพระวิเศษภักดีเป็นเจ้าเมืองจึงพากันอพยพครอบครัวไปตั้งอยู่บ้านโดมใหญ่ ริมน้ำโดมคือบ้านเมืองเก่าหมู่ที่หนึ่งตำบลเมืองเดชอำเภอเดชอุดม เดี๋ยวนี้ ซึ่งมีพรมแดนระหว่างเมืองนครจำปาสักเมืองอุบลเมืองขุขันธ์เมืองศรีสะเกษต่อกัน พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ยกบ้านโดมใหญ่ขึ้นเป็นเมืองเดชอุดมเมื่อ วันแรมห้าค่ำเดือนแปดพ.ศ. สองพันสามร้อยแปดสิบแปดนะครับผม และตั้งหลวงทิเบตเป็นพระศรีสุระเป็นเจ้าเมือง พระศรีสุระนี้เป็นต้นตระกูลศรีสุระในปัจจุบัน ขึ้นตรงต่อกรุงเทพมหานครโดยแบ่งการปกครองออกเป็นสามอำเภอคือ อำเภอประจิมเดชอุดม ตั้งที่ว่าการอำเภอณบ้านเมืองเก่าตำบลเมืองเดชอำเภอเดชอุดมจังหวัด อุบลราชธานีในปัจจุบันสองอำเภอเดชอุดมตั้งที่ว่าการอำเภอณบ้านบ้านกลางตำบลกลางอำเภอเดชอุดมในปัจจุบันสามอำเภออุทัยเดชอุดมตั้งที่ว่าการณบ้านยางใหญ่ตำบลยางอำเภอน้ำยืนในปัจจุบัน ต่อมาในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ให้ยุบเมืองเดชและอำเภอต่างๆเรียกว่าอำเภอเดชอุดมขึ้นตรงต่อจังหวัดศรีสะเกษ เพิ่งโอนมาขึ้นจังหวัดอุบลราชธานีเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับผม อันนี้ก็เป็นประวัติการตั้งหลักเมืองนะครับผม ตรงนี้จะเป็นต้นทองอุไรนะครับผม ปลูก สวยงามสีเหลืองอร่ามนะครับ ตรงที่ในหลักเมืองก็จะมีนะครับ ศาลหลักเมืองนะครับศาลหลักเมืองที่ตั้งมาคู่บ้านคู่เมืองนะครับ ข้างอันนี้เป็นบริเวณรอบๆนะครับผมรอบๆในตัว ศาลนะครับผม นี่ปรับปรุงเป็นภูมิทัศน์ร่มรื่นสวยงามนะครับสะอาดสะอ้านนะครับผม ข้างในก็จะมีนะ เป็นศาลหลักเมืองนะครับที่มีคนมาบูชามากราบขอพรนะครับเพื่อสมหวังในด้านการงานนะครับ ความรักต่างๆนะครับผม บรรยากาศก็วันนี้อากาศเย็นนะครับมีพายุเข้านะครับผม อืม อันนี้เป็นศาลหลักเมือง เดชอุดมนะครับ ข้างในจะขออนุญาตเข้าไปข้างในแป๊บหนึ่งนะครับ อืมนะครับ ข้างในนะครับผมก็จะมี อ่าศาลหลักเมืองนะครับ ก็มีคนมาบนบานศาลกล่าวแล้วก็มาแก้บนนะครับ ครับผม นี่เป็นบริเวณด้านในนะครับ เป็นที่เคารพศรัทธาของชาวอำเภอเดชอุดมและ ชาวจังหวัดอุบลและชาวจังหวัดใกล้เคียงครับ มาขอพรนะครับผม ที่ศาลหลักเมืองนะครับผม บริเวณรอบๆก็จะมีตุ๊กตานะครับ มีหุ่น ต่างๆที่มาแก้บนนะครับผม อันนี้เป็นบริเวณ สี่แยกอำเภอตรงธนาคารกรุงเทพนะครับ ภูมิทัศน์รถ ที่ว่าการอำเภอนะครับผมอำเภอเดชอุดมนะครับ เป็นบริเวณรอบๆนะครับ ใครผ่านไปผ่านมาทางอำเภอเดชนะครับ เส้นถนนประชา ก็สามารถมาไหว้ขอพรนะครับ มากราบ บนบานศาลกล่าวนะครับ ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผม ที่เป็นคู่บ้านคู่เมืองในอำเภอเดชนะครับผม เป็นศาลหลักเมืองเดชอุดมนะครับ ตอนนี้ก็จะมี ท่านนายอำเภอนะครับโนนได้ ทำรูปหล่อนะครับ ของพระองค์ศรีสุระผู้ผู้ก่อตั้งอำเภอ เมืองเดชอุดมนะครับ ได้พุทธภิเษกได้เทวาภิเษก เรียบร้อยแล้วนะครับ มาตั้งอยู่บริเวณที่หน้าว่าการอำเภอเป็นการชั่วคราวนะครับ แล้วก็จะนำไปประดิษฐานอยู่ที่ บริเวณหน้าโรงเรียน ดำรงศิลป์นะครับแถวทาง ทางถนนสนมาทางไปอุบลนะครับผม อันนี้เป็นบริเวณ ศาลหลักเมืองนะครับ จะมีต้นไม้ ต้นทองอุไรนะครับ สวยงามนะ เป็นศาลหลักเมืองอุบลนะศาลเมือง เดชอุดมในจังหวัดอุบลนะครับผม อืม วันนี้อากาศดีครับ ลมพายุความกดอากาศต่ำอากาศเย็นสบายนะครับ เพื่อมาขอพรนะครับ เพื่อบนบานศาลกล่าวต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเดชอุดมนะครับ บรรยากาศใน รอบๆบริเวณศาลนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม ขอจบไว้แค่นี้ก่อนก็ขอขอบคุณนะครับที่ให้กำลังใจนะครับผม ตรงนั้นเป็นกำลังก่อสร้าง ที่ว่าการอำเภอหลังใหม่นะครับ ของอำเภอเดชอุดมนะครับผม สวยงามดีครับ ผมก็มากราบไหว้ขอพรเป็นประจำนะครับ ศาลหลักเมืองเดชอุดมนะครับ ก็ขอขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ